อ่ะครับ
ปากนี่นะ
อ่าสวัสดีครับมื้อนี้ผมบ่าวเพื่อนศิรินะครับมื้อนี้มีการ
ต้องไปคนมันก่อน โอ้บ่ได้บ่ได้
ครับแม่หน้าน้องแด
ไปฝนยังไงดู
นะครับ
สูมี
มีการ
เจบีบ่ได้เว้ย
มีการเรียนมีดกันนะครับมื้อนี้ ชั่วมีด
โอ้บ่ได้
เสียอันนี้มีดหยัง
มีบาง
มีดบางมีดขั้ว
มีดตานกเฟ้นกิน
มีดอะไรคนกิน <laughs> จะไปฟัน
โอ้ฟันดีบ่วะ
ขวดโคก นะครับขวดเดียว ด่วนกับมีดคันติ้ง สั่งจากลาชาด้า นะบอกจะบอกเออจับโชว์หน่อยจับโชว์หน่อย
ขี้กับปกดัก
นี่นี่ขี้กระโปรงดักนี่คันติ้งลาซาด้า นะครับสั่งมาลาซาด้านั้นราคา
กันหนาว
หลัก แปดมิล
สู้ครับเล่มนี้ครับไม่ต้องเอาเปรียบกันไร
โอเคครับกับมีดครัวกับคัตติ้ง
คัตติ้งขี้กับพกดัก
อ่าโอเคครับ แปดมิลกับ สามมิล
โอ้ยมั่ว
มากเลยครับ
อ่ะ
สารหรอกปะ
ครับมือนี้กะ นี่ฟันฟันใหม่สู้ดู
ไหนๆมันก็เลยสาระเราละปาคลิปนะ
บ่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 อย่าวางสัน เอาวันนี้จะจะเริ่มชนแล้วครับ อ่ะ คัตติ้งวางไว้อันนี้มีดครัว
เอามันคือถนัดมาตั้งกี่เนาะวะเนี่ย
ฟันขวดโคกทางทางไหน เอาครับ
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแท่งแล้วว่าตรงฟันได้ผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยมันได้อยู่อ่ะ
เอาไม่รู้เอาได้เหลี่ยมแล้ว เอานี่มีดครัวหนึ่งครั้ง
ครั้งหนึ่งตั้งหัน
เปียกว่ามั่วบัง
หนึ่งครั้งเอา ฟันแล้วแต่ถนัดหนึ่งสอง
โอ้ยลองลวดเอา
โอ้โ
หวาย
คมเมืองใส่กันเลย
ห
ว่าต่ำมือเลยวะมันจวดไปเลย
เอา
เอา
แบบ
ก็ยังก็ยังสั่นที่บอกบอกว่าคันมันใส่น้ำเต็มน้ำขวดมันบ่ยืดหยุ่นยังวะ
คมเมือง แงน เอาคมขึ้นมาไอ้ปะเนี่ย
หนอ
อืม
มวยมาตรงห่วงมีดบาง
คุณอ่ะ
โหครับยังไงครับนี่
คมมือเนาะ
ว่ามีต่ำตึงไหม
ขวด ขวดมันบ่ยืดหยุ่นยังวะ
แล้วแล้วแล้วมีดคันติ้งเราสู้ได้ไหม
น้ำเค็มมันมันเป็นเรื่องแข็งบานนี้มีดซุ่มซุ่มนี่บานนี้
รูปนี้มันให้ตัวได้เนาะ
มันมันเป็นบางๆนะ เว้ย
เอาอย่างไรบ้านี่
ว่านี่ต่ำมือต่ำมือ
เอามีด
เอาเอาคัตติ้งครับ
เอาอันนี้ผ่านอันนี้ผ่าน ในมีดครัวเรา มีดครัวเราผ่านครับ
โอ้แต่เนื้อบ่เนี่ยตานกแคว้นกินนิดเนี่ยที่
นกเพนกวินนกเพนกวินอันนี้อันนี้มาจากไหน
ขายมีดเขาอีกบาท
ก้านวาว
ก้านวาว ป้าดมีก้านวาวขวดน้ำ
ว่าบ่ต้องห่วงเลยแค่
หนึ่งสอง
ขวด
การวาวขี้ไล่ก็หมู่
เหนื่อยกี่หลายแล้ววะ
เอาให้ใหม่ให้ใหม่
โอ้ยใจ
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้หรอ
รถมานี่
คันคันน้ำบ่เตรียมขวดบ่ได้
ฮะ
บ่ล่ะเฮ้ยอันนี้
เออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทาง
เย็ดเย็ด บ่ได้บ่ได้
นอน
นี้ทางนี้
อันนี้บ่ได้
เพียก
เอาใหม่เอาใหม่เอาให้โอกาสอ่ะหนึ่งสอง โอ
มันเพียกว่ากัน
้
โอ้เขา
ยังได้อยู่
อ๋อนึกว่าจะกั้นวาวขี้กับปวกดัก
บ่มันเพียก
พอแล้วฟันดังแก้งเลยโอ้ย
แล้วแล้ว
โฝ
แล้ว
ต่ำแห้งโคตร
งเด้ออันนี้บ่โฝงเด้อนี่
หยุดคีบไปปะ
หยุดชิปคันติ้งไม่สู้ครับ
ไอ้ที่ไอ้ฟันบ่มีอันขวดตกด้วยทอน
แม่น
โอเคครับ
บ่ได้บ่ได้
แค่ขวดหนึ่งนะครับ
สู้มีดบังเมื่อไหร่คง
เราทดสอบสองขวด
โอ้ยสูนี้บ่ได้โอ้ยขนาดเสนามไหนบอกรถนี่
เอาสองขวดได้ปะ
มันเปียเนาะ
มันเปียกก็กันเนาะ
ขาดออกไปแล้วเนี่ย
ครับแม่น
บ่ได้ป่าได้เนี่ย
แต่ช่วงที่ผมผมมักซุ่มผมมึงสี
เราเอาสองขวดได้ไหม เสีย
สองขวดเลยวะป้า
มันขนาดกำมาเนี้ยนะมันผิด
คันติ้ง
เฮ็ดเมียดมัน
ทดสอบคันติ้งบ่คันติ้งพันแล้วนี่แต่ว่าเอาไหมบ่
อ๋อเดี๋ยวคัตติ้งนี่น่ะพระเอกนี่น่ะ
โอ้ คันติ้งยังไม่ได้โชว์นะครับ
ขาดมันขาดอยู่หรอ
อันเนี้ย
ทวน
เอาสองขวดได้ไหม
สองขวดไหม โอเคครับเดี๋ยวเจอสองขวด แคนติ้งยังไม่โชว์
ว้า
ขาดกับว่า
เขาเป็นสองขวด
ขอสามขวด
เดี๋ยวนะครับผม
ส่วนกลับไม่ได้
เมื่อนี้เฮาสิมา มีดคันติ้งกับสั่งจากลาชาด้าอย่าอย่าโชว์กันด้วย ลาชาด้าเอ่ออันนี้บ่ตรงปกครับผมสั่งมาบ่ตรงปก
เล็กแต่เพิ่มกิน
แจกเครื่องบิน
โอ้ โอ้ที่พ่อว่าวิจารณ์มาว่านี่ก็ชีวิตแต่ว่าเขาว่าเล็กแหนบชุบ
โอ้ยเปื่อนปะ
แบบนี้จะชุบขาว นะครับมาทดสอบนะครับมาทดสอบ บ่ตรงปก
นี่ว่าขาดีได้กินเราพี่เดือนนึงนี่
ไม่ตรงปก ผมสั่งมาไม่ตรงปกครับ
เมื่อแรกครับปลายเดือน
แปดร้อยห้าสิบบาท
ขวดเดียวว่าบ่ขาดหรอก
แปดร้อยห้าสิบบาทเสีย
ตลอด
แปดร้อยห้าสิบบาทสั่งมาไม่ตรงปก
บ่ขาดสามขวด
มีตรงนี้ไม่ตรงปกครับ
ครับ
วันที่สามฟงออกก่อนน่ะ
ไม่ตรงปกหนาแปดนิ้วเอ้ยแปดมิล
ขวดที่สองนี่กับพวกไงมันแตก
แปดมิลแปดมิลปะแปดโยง
แปดมิล
ที่สองน่ะ
ยกไปหรอก
ความยาว แปดมิล
นักเก้าเกียรติ
ผมฟัง
ประมาณนั้น
ถ้าถ้าเขาว่า
นะครับ จะมาทดสอบ กับ
ถ้าเนี่ยฟันขาดครึ่ง
ขวดเป๊ปซี่สามขวด นะครับสำหรับมีดคัตติ้ง อ่ะจัด
มีหามรถมือเด้อ
เดี๋ยวมาดูดอก
หนึ่งสอง ขวดสามขวดสามบ่ขาด
ขวดตามมาขาดปะ
ขอต้องขาดวะ
ขาดสอง
ครับ
ขวดสามไม่ขาด
ขวดสองกับขาดเนี้ยบ่ขาดเนี้ย
บ่แมน
สั่ง
บ่แมนสลอมือ
บอกว่ามันถึงตามมันมันถึงแบบ
บ่ปล่อยสุด
บ้าอยู่ว่าสลองมือหรอปะ
บ่ปล่อยสุด
ถ้ามีมันคมนี่มันมันจวดไปเลย
ขวดนี้ไม่มีไม่มีอะไรนะครับ ขวดนี้ไม่มีอะไร
คุณน่ะ
นะครับ
นี่มันยังไม่ไหวอยู่มัน
โอ้ยว่าสลองมือเถอะเว้ย
ไม่มีดอยู่
โอ้คมคมในการ
นะครับ คมคมยังไม่ถึงนะครับคัตติ้ง
อ่านอยู่อ่านอยู่
ผ่าน
คมอยู่คมอยู่ ขวดแรก
สองขวดเท่าไหร่ อันนี้สั่งจากลาซาด้ามานะครับอ่าอันนี้ยังไม่มีอะไรครับ
โอ้พี่นะห้อยบาทมีดด้วยเสือ
มีแต่รอยครับ
ไปบอกเลยหากินบ่ร่องนู่น
น่าทำไมไม่เหลือซองขวดเนาะซองขวดเสียเหล้าตัว
อ่ะ
บักร้อยห้าสิบน่ะ ขวดที่สองกระดิ่ง
ทำนักก็ไม่ได้
บ้าบ้า
บอกมันต่ำ
วันนี้เราคุยกันมันมีอะไรสะดุด
ซ้ำเหมือดแห้งกันเนาะ
อืมมันบ่ขาดนี่ว่าขวด
มีด
ซ้ำคมปัดไปแล้วเนาะ
ที่สอง
แมนไม่ได้ฝนไง
มีถ้ามันคม
เอา
โอ้ย
ถ้ามันคมมันจะเป็นยังไงนี่
นะครับ
ตลอดเดือนวะเนี่ย
เอามาจากร้าน
ปลาถือไปยังไงถ้ามันคมมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ย
เอา อันนี้มีดมีดอะไร
มีดโนเป็นกิน
ยังเป็นจิ้นเดี๋ยวเดี๋ยว มีดมีดครัว
อืม
อ่ะนะครับ
หวานบ่แล้ว
กูบ่พาไปหาหมอเด้อ
ถ้าคมเป็นอย่างนี้ นะครับ
โอ้พี่นะ
ถ้ามันคน
นี่ครับคม จบ